โหร้านเก็บของเก่าวะ นี่คือได้ด่านของเนิร์ดเลยนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเนิร์ดมันเล่นยากขนาดไหน สะบัดตีไม่ได้ โอ้ยไม่โดน มันกดค้างตีไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โหบิงไกลเกิน นี่ติดหลังเลยไม่ต้องสะบัด ผมว่าผมเอา add-on มาเอ้ยใครถอนรูนผมวะ เฮ้ยทำไมกดตีไม่ไปอ่ะ สวนเฉย โอ้ย กดค้างไม่ได้จริงด้วย ผมปล่อยปุ๊บมัน อื้อหือสะบัด โอ้ย ที่จริงมันควรโดนมันควรโดน นี่แน่ สองคนเลยไม่ยอมปล่อยด้วย โอ้มันตียากจังวะ อ๋อมันแก้บั๊กไอ้ตรงที่เรากดปุ่มบิงค้างด้วยครับ นี่แน่ สะบัดยากจัด คนสุดท้ายแล้ว มีลุกเองด้วย ลุงบินลุกเอง เอ้ยทำไมผมหนุกเกินวะ <laughs> ตียากกันเนี่ย นี่แน่โหดเกินตายหมดเลย หรือว่าผมไม่ต้องสะบัดตีก็ได้วะ แต่มันยากจริงครับถ้าแบบบิงไม่ถึงตัว เอ้ย โอ้โหสี่เปอร์เซ็นต์ นายทำด้วยอะไรวะนายทำบุญด้วยอะไรวะ ทำไมพี่โหดจัง ไม่ติดแต่คนบ่อยวะเนี่ย เฮ้ยเขาสี่เปอร์เซ็นต์อีกแล้วปะเนี่ยหรือมีคนช่วย ไปไหนแล้ววะ โหนั่งปั่นอีกสุดจัด ไม่โดน โหมันต้องตีแบบอย่างไวๆอ่ะมันง้างตีไม่ได้อ่ะ โอ้ยสะบัดยาก คนนี้เขามาวนไม้กับผมเฉยเลยวะ เนื้อจิติสองโคตรเท่เลยครับเอ้ยขอบคุณดาวห้าร้อยดวงนะครับพี่พี่ <laughs> เท่ปะ มีแต่หัวมีคนลุกนั่นดิลุกเองหมดเลย โหเขาหิวโคตรไวเลยวะหิวกันลุมหิวอะ เจอแล้วน่าจะลุมน่าจะอยู่ด้วยกันสามคนอะ เอ้ยสวน ผมใช้บิงเดียวเอง นี่แน่กดค้างก็ได้แต่ว่ามันสะบัดยากนิดหน่อย เล่นฆาตกรเปิดประตูยังไงครับ คือ ต้องแบบให้เขาปั่นกันหมดอะให้เซอร์ปั่น ห้าเครื่องครับแล้วมันถึงจะเปิดประตูได้นะ เฮ้ยผมว่าผมเจอคนวะ โอ้ ต้องรอให้เซอร์ปั่นประตูก่อนแล้วแบบเหลือรอดประมาณสองคนนะครับถึงจะเปิดประตูได้นะ ผมตอนนี้ยังอธิบายไม่ค่อยดีอะยังเล่นอยู่เลย โอ้ดูตีดิมันสั้นอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหมีบอลลูนถามแล้ว โอ้ยบิงไม่ได้โดนไฟฉาย หนูเกินผมอะผมตีหนูเกิน เนี่ยปั่นกันโคตรเร็วเลยนะนี่ขนาดผมฆ่าไปแล้วนะบางส่วนอะ ง้างตีโอ้โหสั่งง้างแล้ว นี่ก็จะวิ่งไปช่วยอย่างเดียวเลยครับผมฆาตกรนะเว้ย ไม่เห็นผมเหรอวะ มาดิลุง ลุงเอาปะล่ะลุง โอ้ ไปไหนแล้ว ลุงเขาชอบวนไม้จังวะ ปล่อยก่อนโอ้โหรักเพื่อนเกินเอาไว้อ่ะหิวเสร็จ อุ้ย โอ้โหผมตีไม่โดนวะ อะไรอะไร นี่ไง ทำไมอ่ะวัดนิ้วกับผมเหรอ นี่ไง ผมตีไป มันกดบิงค้างไม่ได้แล้วอะ ปกติผมกดเนี่ยบิงเนี้ยเนี่ยแล้วผมเนี่ยกดได้อีกทีนึงแต่ว่ามันกดไม่ได้แล้วมั้งนี่ไงกดก้มหน้าเอง เล่นยากเกิน จีจี สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องหิน